ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ Bitcoin ได้พุ่งขึ้นกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ และได้ทะลุด่าน หนึ่งแสน ดอลลาร์ไปอย่างร้อนแรงครับ แถมยังได้แตะระดับสูงสุดที่ หนึ่งแสนสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดหก ดอลลาร์ ก่อนจะมาปรับมาทรงตัวอยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนสองพันห้าร้อย ดอลลาร์ ในช่วงเวลา สิบเอ็ด โมงเช้าครับ โดยเบื้องหลังการพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ ส่วนหนึ่งครับมาจากแรงขายทำให้โดนล้างพอร์ต โดยเฉพาะในฝั่งเทรดเดอร์ที่เปิด short ครับ เพราะแค่วันเดียวก็มีเทรดเดอร์โดนล้างพอร์ตไปเกือบ สองแสน ราย ซึ่งคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า เก้าร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์ โดยเป็นฝั่ง short ครับที่เจ็บหนักที่สุด โดยคิดเป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ฝั่ง long ครับเสียหายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านดอลลาร์ โดยดีลที่โดนล้างพอร์ตหนักที่สุดเกิดขึ้นบน Binance ครับ โดยเป็น Position บี ที ซี ต่อ ยู เอส ดี ที ที่ขาดทุนไปถึง สิบเอ็ดจุดเก้าหก ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งเมื่อมีคนเปิด short จำนวนมากถูกบังคับออกจากตลาด แรงซื้อก็จึงถูกกระตุ้นโดยความตื่นตระหนกครับ จนทำให้ราคาของ Bitcoin พุ่งทะยานขึ้นอย่างไม่หยุด โดยที่ในตอนนี้ครับความผันผวนในตลาดอยู่ในระดับสูงสุด หนึ่งแสน ดอลลาร์ครับได้กลายเป็นสมรภูมิสำคัญที่ฝั่งกระทิงและฝั่งหมีต่างแย่งชิงกันอย่างดุเดือดครับ แค่พลาดเพียงจังหวะเดียว ก็อาจจะเจอกับการกวาดพอร์ตแบบล้างเรียบทั้งสองฝั่ง ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้ใจเย็นเอาไว้ครับ อย่าปล่อยให้ FOMO หรือความตื่นตระหนกมาควบคุมการตัดสินใจของคุณนั่นเองครับ